ทำไมกอริลลากินแต่ใบไม้แต่ก็ล่ำบึกได้ นักกล้ามมนุษย์ต้องกินทั้งโปรตีน โปรตีน และก็โปรตีน กอริลลาและชิมแปนซีมีกล้ามเนื้อเยอะและแข็งแรงกว่ามนุษย์ถึง 2 เท่า ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วมันเอาโปรตีนจากไหนมา bulk up ในเมื่อมันกินแต่ใบไม้ เฉลย ก็มาจากใบไม้นี่แหละ เพราะจริงๆ ใบไม้มีโปรตีนนะ แต่มันนิดเดียว เราเลยไม่ค่อยคิดว่ามันมี เช่น ถ้าคุณอยากได้โปรตีนเท่ากับสเต็กอกไก่กัวคาโมเล่เมนูใหม่ของร้านเรา คุณอาจจะต้องกินสลัดธรรมดาถึง 20 ชาม ใครจะไปกินไหว กอริลลากินไหว กอริลลา1ตัว กินใบไม้ถึงวันละ 30 กิโลกรัม เทียบเท่ากับสลัด 200 ชาม โดยพวกมันจะใช้เวลากว่า 6 ชั่วโมงในการนั่งกิน จนเป็นที่มาของกล้ามเนื้ออันล่ำบึกของมัน พวกมันยังได้รับโปรตีนอีกนิดหน่อยจากใบไม้ที่ไหลไปหมักหมมในลำไส้ใหญ่ แบคทีเรียชนิดพิเศษจะเปลี่ยนใบไม้บางส่วนเป็นโปรตีน กับกรดไขมันที่กอริลลาใช้เป็นพลังงานหลักด้วย แต่ถ้าบ้านคุณเลี้ยงกอริลลาเราก็มีบริการส่งสลัดวันละ 200 ชามให้มันด้วยนะ หรือสั่งเราไปจัดเลี้ยงประชุม ออฟฟิศ มื้ออาหารเมนูของว่างเราก็ทำได้นะ กับร้าน Jones Salad ร้านเดียวพร้อมดูแลทั้งคนและกอริลลา Jones Salad